เสียงร้องไห้จากห้องใต้ดิน มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเมืองเก่าบ้าน หลังนี้มีอายุเก่าแก่ และถูกทอดทิ้งมานานหลายปีไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะข่าวลือว่าในบ้านหลังนี้มีผีสิงอยู่ ครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ในเมืองตัดสินใจซื้อบ้าน หลังนี้เพราะราคาถูกพวกเขาไม่เชื่อในเรื่องผีและคิดว่าข่าวลือเป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อให้บ้านถูกทิ้งร้าง คืนแรกที่ครอบครัวนี้เข้าพักทุกอย่างดูปกติแต่พอเวลาผ่านไปพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงร้องไห้ที่มาจากห้องใต้ดินลูกสาวคนโตของครอบครัวตื่นขึ้นกลางดึกเพราะเสียงร้องไห้นั้นและตัดสินใจลงไปสำรวจห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินนั้นมืดมิดและเย็นเยือกลูกสาวใช้ไฟฉายส่องเพื่อดูรอบๆและพบกับตุ๊กตาเก่าๆที่นอนกระจัดกระจายอยู่บนพื้นเธอหยิบตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาและรู้สึกถึงความเศร้าที่แผ่ซ่านออกมาจากตุ๊กตานั้น ทันใดนั้นเองเสียงร้องไห้ก็หยุดลงและเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลังเมื่อเธอหันไปมองเธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูซีดเซียวและใส่ชุดเก่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมองเธอด้วย